เอ็ม เอส สองสอง กิ๊ นิวัฒน์ นาคนวล เอ็ม เอส สองสาม ดรีม ธีนะเดช ดวงสุวรรณ
แนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ เอ็ม เอส สองสอง กีนิวัฒน์นาคนวลครับ
สวัสดีครับ เอ็ม เอส สองสาม ครับ ดี เอ็ม ที ณเดชน์ดวงสุวรรณครับ
ครับ วันนี้มาประกวดแล้ว ทั้งสองคนเนี่ยมีใครเป็นเวทีแรกไหมครับ
เอ่อ
<laughs> ถ้าเป็นเวทีที่มีรอบชุดว่ายน้ำแล้วก็มีการเก็บตัวก็เป็นเวทีแรกสำหรับผมครับ
ครับถ้าเป็นเวทีที่มีชุดว่ายน้ำก็เป็นรอบแรกสำหรับผมเหมือนกันครับ
ครับ มีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ของผมก็มีการ มีการฟิตเนส มีการคุมอาหารครับ แล้วก็มีการฝึกเดินฝึกการใช้ร่างกาย performance ครับ แล้วก็ฝึกอารมณ์ energy ในการแสดงครับ
ครับของผมก็ฝึกเกี่ยวกับการเดินอะไรเงี้ยครับให้ให้ดูแข็งแกร่งแข็งแรงครับเพราะเราค่อนข้างที่จะตัวผอมนะครับก็เลยแบบทำให้ตัวเองเนี่ยเดินแบบมั่นคงแล้วก็แข็งแรงครับ
ครับ
ครับ หวังกับการประกวดในครั้งนี้ยังไงบ้าง เพราะว่าบอกเป็นเวทีแรกใช่ไหมฮะ ที่เรียกว่าประกวดแบบนายแบบมิสเตอร์จริงๆเลย เพราะว่ามันครบเต็มที่เลยเหมือนเวทีใหญ่ๆเลย
ครับสำหรับผมก็จริงๆเวทีนี้ก็ไม่ใช่เวทีแรกนะครับ เวทีแรกของเวทีนี้ก็คือการใส่ชุดว่ายน้ำครับ แต่จริงๆก็มีมีประกวดมาบ้างครับ
อ่าฮะ
แต่เวทีนี้ก็เป็นเวทีที่เจอหินมากครับ คือผู้เข้าประกวดทุกคนเนี่ยต้องบอกว่ามีความโดดเด่น ความแตกต่าง ความหล่อสวย มีความสามารถแบบล้นหลามจริงๆครับ ต้องเตรียมตัวให้ดีครับ
ได้เอาประสบการณ์ที่ผ่านเวทีอื่นๆมาใช้ในเวทีนี้ยังไงบ้าง
ก็ประสบการณ์ที่เอามาใช้ก็คือความตื่นเต้นครับ ผมรู้สึกว่า จัดการกับความตื่นเต้นได้ดีกว่าเวทีแรกที่ผมเคยไปมาครับ ใช่ครับ
ครับ แล้วก็คาดหวังว่าจะได้รางวัลชนะไหม หรือว่าถ้าเกิดวันนี้ไม่ได้ไปเวทีอื่นต่อไปเนี่ย จะไปที่ไหนต่อหรืออะไรยังไงบ้าง
ก็ก็คาดหวังจะชนะครับ แต่ว่าทุกคนก็เต็มที่และผมก็จะเต็มที่ให้มันได้ชนะเลิศมาเหมือนกันครับ
ครับดรีมบ้างครับ
ครับ
เคยมีประสบการณ์อื่น ๆ ได้เอามาใช้อะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็คงเป็นความตื่นเต้นเหมือนกันเนาะทุกคนก็คือทุกคนเนี่ยก็ตื่นเต้นน่าจะเหมือนกันนั่นแหละครับแต่เราก็ต้องมีสติแล้วก็ควบคุมสติให้ได้เพราะว่าแต่ละรอบเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันออกมาดีที่สุดครับ
ครับ จะเตรียมตัวยังไงเพิ่มเติม สมมุติถ้าพลาดเวทีนี้
สมมติถ้าพลาดเวทีจริงๆคือทุกคนก็คาดหวังเนาะแต่ถ้ามันพลาดแล้วจริงๆก็แค่กลับไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงสิ่งที่เราทำไม่ดีหรือว่าที่เรายังทำได้ไม่ดีพออะไรเงี้ยครับก็ไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นแล้วก็สู้กันต่อไปครับ
ครับ ฝากถึงรอบ final หน่อย เพราะว่ามันใกล้แล้ว อยากขอกำลังใจขอแรงใจ เพราะว่าเวทีนี้ก็เป็นเวทีแรกด้วยของการจัดประกวด Miss Mister Surgery เนาะ แล้วก็ถ้าจะอยู่แบบว่าหมายถึงว่าปีหน้าจะมีไหม จะมีผู้สนับสนุนมากน้อยเพียงใด แฟนๆนางงามจะดันเวทีนี้ให้โด่งดังยังไงเนี่ย ก็ต้องขอกำลังใจจากแฟนๆละ ทั้งเชียร์ตัวเราเองด้วย แล้วก็เชียร์เวทีการประกวดนี้ด้วยครับ
ครับสำหรับวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ก็มาพบกันได้นะครับที่ โชว์ดีซีเนาะ
ใช่
สำหรับเวทีนี้เป็นเวทีที่ผมอยากให้ทุกคนมาลองติดตามดูครับมันเป็นเวทีแห่งความเท่าเทียมครับคือไม่ว่าจะมันไม่ว่าจะศัลยกรรมหรือว่าสวยโดยธรรมชาติผมว่ามันก็เป็นความสวยเหมือนกันครับ อยากให้ทุกคนมาลองมาลองดูมาดูครับว่ามันมันมันดีครับมันดีมากครับ
และสำหรับคนที่มั่นใจในตัวเอง หรืออยากจะหาความ challenge ตัวเอง เวทีนี้ก็เปิดรับทุกรูปแบบเลย
เวทีนี้เปิดรับทุกรูปแบบครับถ้ามั่นใจในตัวเองก็ลองมาดูครับจะได้รู้ว่าขีดจำกัดเรามีแค่ไหนครับ
บีมครับฝากหน่อยครับ
ครับสำหรับวันที่สิบเก้านี้นะครับผมก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะเตรียมตัวอย่างเต็มที่แน่นอนครับก็อยากให้ทุกคนรีบจับจองมาซื้อตั๋วซื้อบัตรเข้ามารับชมกันครับ
ครับ เชิญชวนหน่อยครับ คนรุ่นใหม่ เด็กๆรุ่นใหม่ที่แบบว่ามีความมั่นใจในตัวเอง แสดงออกในทางที่ดี อย่างเวทีนี้ก็เป็นอีกเวทีหนึ่งที่ทุกคนสามารถที่จะก้าวเข้ามาทำเป็นตัวอย่างเป็นไอดอลให้กับคนอื่นๆได้ครับ
ครับ สำหรับพวกเราก็เป็นเจนแรกเลยนะครับกับกับเวที Surgery Thailand นะครับก็ผมมองว่าเวทีนี้คือเปิดเปิดโอกาสให้กับทุกๆคนเลยนะครับที่มีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็อยากที่จะพัฒนาปรับปรุงหรือว่าเห็นข้อดีของตัวเองต่างๆนะครับก็อยากให้ลองเข้ามาสมัครเวทีนี้นะครับเพราะว่าจะได้รู้ว่าเราเนี่ยมีความสามารถอย่างไรบ้างแล้วก็เป็นเวทีเวทีนี้เป็นเวทีที่ให้โอกาสจริงๆครับ